เรามาวัดศีรษะทองนะครับ ก็จะมีการไหว้พระราหูนะครับ ตอนนี้ท่านก็จะอยู่ตรงหลังต้นโพในศาลานะครับ วันนี้คนไม่เยอะเพราะว่าเป็นวันธรรมดาครับ เดี๋ยวเราพาไปไหว้พระราหูครับ อันนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะมานะ ตัวนี้ก็อยู่ที่นครปฐมนะครับโอป้าเคยมาไหว้ครั้งหนึ่งกับพี่บีบีกับพี่โค้ชนุ้ยนะ ตอนนี้ก็พาแม่ประดามาไหว้นะครับ แล้วเดี๋ยวพอเราไหว้ตรงนี้เสร็จเราก็จะเข้าไปที่โคราชนะครับ จะเรียกว่าค่ำไหนนอนนั่น นี่ออกจากหัวหินก็มาแวะที่อัมพวา แล้วก็ไปเบรกที่โคราชนะครับ เดินทางไปเรื่อยๆ แล้วก็แวะทำบุญไปเรื่อยๆนะครับ ขากลับครับ แม่ก็ไม่เคยมา คนที่เห็นคลิปนี้นะครับ ก็สาธุสาธุกันนะครับ เผื่อใครอาจจะยังไม่ได้มีเวลาว่าง หรือว่าไม่ได้มีโอกาสมาไหว้นะครับ ก็สาธุนะครับ โอป้าถ่ายมาฝากทุกคนครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในตัววัดศีรษะทองนะครับ ก็จะมีนะครับ โอ้สวยๆสวยจังเลยนะครับ บรรยากาศก็ดี มีเสียงจักจั่นครับ สวยดีนะครับ มีนกร้อง สาธุนะครับ สวยดีครับ สาธุครับ ชอบสวนแบบนี้จังเลยเนี่ย มันจะเป็นแบบว่ามีน้ำล้อมรอบดินใช่ปะ ดู เออ สวนดีมากเลยอ่ะ มีความแบบธรรมชาติ ปลูกสวนแบบนี้ก็ดี ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดไร่ขิงนะครับ พระอารามหลวง อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ มาทำบุญ อ่า เป็นบุญใหญ่เลยนะครับ อืม อันนี้เผื่อใครอยากทำบุญนะครับ นี่เผื่อใครอยากทำบุญครับ ถ่ายไว้ให้ครับ บรรยากาศครับ สาธุนะครับ ก็ค่อยๆขับรถกลับนะครับ ตรงไหนก็มีวัดเราก็แวะเลยนะครับ ไม่ได้รีบร้อน เราก็ทำบุญไปเรื่อยๆ อันนี้บรรยากาศ เออ อ๋อ ไหว้ตรงนี้นะครับ อันนี้โอปป้าก็ไม่เคยมาวัดนี้เหมือนกัน หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ นี่เลยสาธุสาธุนะครับ พี่ๆทุกคน พาแม่กับป้ามาทำบุญด้วยนะ อันนี้ก็กำลังกลับอุดรนะครับ เราก็แวะทำบุญเรื่อยๆ สาธุครับพาป้ามาทำบุญครับ วัดใหญ่มากเลย มีที่จอดรถเยอะแยะนะครับ สาธุ สาธุครับ นี่ นี่เราจะเข้าไปไหว้ที่โบสถ์กันนะครับ มองกล้องที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวงอยู่ที่ไหนนะ
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
อ่าอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ เราก็ค่อยๆเดินทางกลับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวโคราชก็ก็ค่อยว่ากันนะครับ มันมีวัดหลายวัดมากเลยนะครับ ก็แวะทำบุญตามทางครับ สาธุนะครับ สาธุ เคยกินขนมอันนี้ตอนเด็กๆ นี่ อันนี้ซื้อมาจากอัมพวา แต่ว่าเอาอันเล็กครับ ไม่ได้ซื้ออันใหญ่เพราะว่ามันก็แป้งน้ำตาลเยอะเนาะ แต่ว่าก็อยากกินนะครับนี่คำเล็กๆน่ารักน่ารัก สามสิบห้าบาทเท่านั้น ใครเคยกินพิมพ์มาหน่อยสิว่าเคยกิน